ครับสวัสดี FC ทางช่องทุกคนนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสมาชิกรายเดือนของช่องนะครับที่ยังอยู่คอย support ช่องกันตลอดมานะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ วันนี้ผมของดไลฟ์ลาวพัฒนานะครับ เมื่อวานลาวพัฒนาก็ดีใจกับสายวิ่งสายรูดด้วยนะครับลาวพัฒนา สายวิ่งสายรูดนะครับฟันที่6ตัวเดียวนะครับฟันให้เลย6ตัวเดียวมาบนหน่วยเน้นบนนะครับเน้นไปที่หน่วยแต่มา10นะครับก็ เสียดายนิดนึงที่ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะเมื่อวานลาวพัฒนา เน้น1626บนมากเลยนะครับ3ตัวที่มีใกล้เคียงก็คือ426นะ คือผมบอกว่าบนน่าจะมาต่ำนะครับ มาต่ำจริงๆนะก็คือมาที่63ตัวที่ เด่น <laughs> แล้วเขาออกข้างหน้างดก่อนด้วย63แล้วผมไม่ได้จับให้ก็เสียดายมากๆเลยนะครับ เนาะ จับถ้าจับ326นั่นก็แตก3ตัวโต๊ดให้ได้เลยเนาะก็เสียดาย จับแค่426ตัวเน้น1626ไม่มี36 46ยังจับนะครับ คือเว้นให้มันออกนี่แหละครับ46ตัวเจาะผม <laughs> แต่สายรูดนะครับวิ่งก็คือไม่พลาดเน้นบน รอบที่แล้วนะ สำหรับ รอบนี้นะครับรอบนี้เดี๋ยวเรา มาดูฮานอยกันก่อนดีกว่านะครับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> รู้สึกว่ากระดาษผมจะเลอะนะ แป๊บนะครับผมขอ อนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ฮานอยวันนี้ เราก็มีลุ้นไปด้วยกันเมื่อวานฮานอยนั้นมาตั้งแต่เฉพาะกิจ เลยแล้วก็กาชาดมานะครับเฉพาะกิจกาชาด แล้วก็มารอบ ปกติอีกรอบหนึ่งเนาะเมื่อวานให้วิ่งรูด5 6ไป สายวิ่งสายรูดเมื่อวาน6นี่มาดีมากเลยนะครับ6มาตั้งแต่ฮานอยเนาะ มันแต่รอบเฉพาะกิจเนาะ5 6แล้วก็มา7 6กาชาด มาปกตินี่7 7 6ตัวเดิมที่ออกกาชาดไปแล้วออก8 7 6บน แล้วก็มา61นะครับ161พอคิดว่า61จะไปลาวด้วยไม่ไปนะครับไป63แทน มาปิดท้ายด้วย 96นะครับ96ไม่ได้จับให้เมื่อวานนะมารอบ V นะครับ96 6เมื่อวานวิ่งดีมากเลย สำหรับรอบนี้นะครับ มาดูกันต่อ วิ่งรูดนะวันนี้ได้สูตรนี้วิ่งดีนะครับ เดินดีมากเลยรอบที่แล้วมีหลุดก็คือวันก่อนที่จับตัวเด่นตัววิ่งรูดมาให้ผิดนะ จับอีกสูตรหนึ่งมานะสูตรนั้นจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ นะจะไม่เดิน ยาวไม่เดินมากไม่เดินทุกนอยนะบางทีมาแค่นอยเดียวแล้วก็หลุดอะไรแต่สูตรนี้น่าจะเดิน หลายนอยด้วยนะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะ ผมให้1กับ2นะรอบนี้ได้1กับ2ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1กับ2นะครับสำหรับฮานอย1กับ2นอยรวมนะครับผมไม่ได้เจาะจง ว่าจะมานอยไหนสูตรเดียว เราก็ลุ้นได้ทุกนอย ตัวเจาะนะครับ15 16 17นะครับ25 26 27นะครับ36 37แล้วก็ 12นะครับ มี36 37ด้วยนะครับแถมมาแล้วก็12ตัวมันเองต้องจับด้วยเพราะว่ามาบ่อยมากเลยนะครับตัวมันเองเนี่ยเมื่อวาน56มา ที่ ลาวอะไรที่ผมจับให้เมื่อวานผมให้วิ่ง5กับ6อ๋อ5นอยมาที่5นอยรอบเฉพาะกิจนะครับเมื่อวาน56เนาะมาเฉพาะกิจนะวันนี้ก็ลุ้น เฉพาะกิจมาดีมากเลยนะครับเกือบทุกวันนะมีเว้นแค่บางวันแค่นั้นเฉพาะกิจ ถ้าใครจะลุ้นตั้งแต่รอบแรกนะ เมื่อวาน ไปปกติ76 3ตัวผมจับให้นะครับ ตัวนี้เลย ได้ลุ้นก่อนเพื่อนเลยนะครับ162กับ172ที่บางคนบอกไม่กลับนะครับไม่กลับตับแตกบางทีผมเขียนไม่ได้ตามหลักด้วยนะครับ62ก็ได้นะครับ62 72อะไรประมาณนี้แต่3ตัวผมจับแบบนี้ให้นะครับลองเอา72กับ62ด้วยนะครับ ผมชอบ162กับ172มากกว่า126กับ17 127นะครับ162กับ172นะครับขอให้แตก3ตัวนะครับ162 172นะ3ตัวตัวเด่นนะครับก็จะมี27 26 21นะครับ 12 27 26ที่เป็นตัวเด่นของรอบนี้นะครับ แล้วก็มี 16 17 นะครับ น่าจะมีติดนะ 16 17 26 27 4 ชุดนะครับผม 4 ชุดแตกแล้วก็มี 21 อีกตัวหนึ่งก็เป็น 5 ที่ผมคิดว่าน่าจะมาแล้วก็เด่นด้วยนะครับ แล้วก็ตอนช่วงนี้ 7 เดินดีนะครับ 17 27 37 จับมาให้ด้วย เพราะว่า 7 ช่วงนี้เข้ามานะเมื่อวานก็ 6 กระจายวันนี้อาจจะเป็น 7 ก็ได้นะครับ 17 หรือ 27 อะไรประมาณนี้ตัวเน้นผมนะครับอ่ะ โอเค ผ่านฮานอยไปดูลาวสตาร์ลาวสตาร์เมื่อวานเสียดายอีกนิดนึง เสียดายอีกแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้จับ 57 67 ให้นะครับผม เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันได้ 5 6 7 ผมไปจับแค่ 95 96 97 05 06 07 ไม่ได้จับ ตัวมันเองด้วยสูตรของในตัวมันเองก็คือ 57 กับ 67 ถ้างั้นก็คงจะปังไปกันไปนะ ผมให้รูด 90 เมื่อวานพลาด นะไปออกสูตรที่มันอยู่ในตัวเด่นก็คือ 5 6 7ก็เลยพลาดนะอ่ะวันนี้ขอ ฟันตัวนี้เลยนะครับ วิ่งรูดนะ ผมให้ไปที่ 1 กับ 2 เหมือนกันกับฮานอยนะครับ ขอให้แตกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะ ขอให้ อย่างน้อยก็ตัววิ่งรูดเข้านะครับ 1 กับ 2โดยเฉพาะ 2 ช่วงนี้เขาก็เดินดีอยู่นะ รอบก่อนก็ 72 702 อะไรประมาณนี้ตัวเลข7ช่วงนี้ก็มาดีเหมือนกันนะ ใกล้ตรุษจีนนะเลข 7 มาดีมากเลย 1 กับ 2 เลข 7 กับเลข 2 ตัวเดียวกัน เลข 7 กับเลข 1 ไม่ใช่เลข 7 กับ 2 สิ บางคนบอก 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน อ่ะตัวเจาะนะครับก็จะมี12 13 นะครับ 14 12 13 14 นะครับ มีอะไรอีก 2 3 2 4 นะครับ 2 3 2 4 27แล้วก็17นะครับ27 17หรืออาจจะเป็น72 71ก็ได้นะครับกลับตัวเข้าไปด้วยนะครับ27 17อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอฝากไปที่อะไรที่ผมยังไม่ เอาลงนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ34โอเค34มองเห็นแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ34 27 17อย่าลืมตัวนี้ด้วย เลข7มาดี73ขอฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาดีเหลือเกิน9ชุดนะครับ27 17แล้วก็37นะวิ่งรูด1กับ2แต่จับ27 17 37มาให้ด้วยเพราะว่า เดินดี7 <laughs> ไม่อยากจะทิ้งนะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวเจาะก็จะมี724นะครับไม่ได้จับ74ให้อย่ามาก็แล้วกันนะครับแล้วก็714นะครับผมชอบ724กับ714นะขอให้แตก3ตัวด้วยนะครับ724 714ส่วนตัวเน้นนะครับก็จะมี14 24 27 27 24 14เรียงกันแบบนี้เลย14 24 27เน้นอีกสักตัวดีไหมไม่น่านะพอละ นะ แค่นี้นะครับ น่าจะ work นะครับรอบนี้14 24 27ขอให้ปังกันนะครับผมรอบนี้ โอเคสำหรับแนวทาง2แนวทางนะครับ ฮานอยกับลาวสตาร์นะครับวิ่งรูดตัวเดียวกันก็คือ1กับ2นะครับวันนี้น่าจะมานะครับเมื่อวานผมให้ ฮานอยมา ลาวสตาร์ด้วยนะครับ6776นะ <laughs> เอาวันนี้ไม่แน่นะครับตัวเลขมันคล้ายกันหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีอะไรมี17นะมี17นะครับตัวนี้นี่17แล้วก็มี27นะครับที่ผมเน้นด้วยนะ17 27ไม่แน่นะตัวเลขคล้ายกันอย่างนี้ ก็อาจจะมาได้นะครับ37มีนะมีครับ โอเคแล้วก็จะมี2414ที่ไม่เหมือนกันนะแต่1กับ2เขาอาจจะเอาตัวนี้มาออกไอ้นี่ก็ได้นะ ตัวเลขคล้ายกันเยอะแล้วก็มี12 27 17แล้วก็37นะครับที่เหมือนกันโอเคเลยรอบนี้ 172 724 714 162เลขตัวเลขคล้ายกันมี7มี7เหมือนกันแล้วก็มี1มี2เหมือนกันอ่ะ ขอให้ปังนะครับ <laughs> 172ไม่ได้จับให้นะ172มีไหมอันนี้มี714กับ724ใกล้เคียงไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมขอให้ปังนะครับรอบนี้สวัสดีครับทุกคน